สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะเดินทางไปที่กระบี่ค่ะ
เราจะไปขึ้นเรือนะคะที่กระบี่ตอนนี้เราเล่นใหญ่มากเราก็ไปรถหกล้อเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเรือลำนู้นนะคะ เราจะไปเรือลำนู้นค่ะ เราจะไปสี่เกาะทะเลแหวกค่ะ ไปเลย เราจะกลับมาพร้อมกับตัวที่เป็นสีเขียว เราจะไปเกาะปอจ้ะ
มีคนเอาเขามาปล่อยที่ทะเลนะคะเขาน่าสงสารมากดูสิ นั่งขอความแสดงสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือ
ก็เดินชิลๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ ชิลมากเพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกร้อนอะไร แต่ว่าเปียกไปหมดเลยจ้ะเพราะว่าไปดำน้ำมา ดำมาหรือยังก็ไม่รู้ ฉันก็พูดไป โอ้ยแต่ฉันว่า กลับดีกว่า บรรยากาศเป็นไงจ๊ะ สวยงามมาก น้ำคือใสมาก สวยมากๆเลยจ้ะ คือเที่ยวไทยมันดีแบบนี้นะ เอาจริงๆเลยอะ สวยจริงๆ เย็นจริงๆ เพลียจริงๆจ้ะ ขอบอก สดชื่นมาก นะทุกคน มีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะจ๊ะ กระบี่นะจ๊ะ สวยงามมาก กลางคืนคือหิวมากเลยจ้ะ ต้องออกหากินยามค่ำคืนอีกแล้ว เปล่าหรอกทุกคนคือฉันน่ะถามเขาแล้วว่าฉันน่ะจะเดินไปตลาดไง ก็ต้องเดินเลาะขอบไปเรื่อยๆจ้ะ เหมือนเดินป่ากลางคืน ก็เป็นอีก part หนึ่งนะจ๊ะของการเที่ยวในเช้าวันใหม่นะจ๊ะ ทานอาหารเช้าเสร็จเราก็ร่องเรือไปเลยจ้า เพราะว่าเราอยู่ที่เกาะพีพีนะจ๊ะ มาจากที่พักเสร็จสรรพจ้า เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูปลาดูปะการังมีหรือเปล่า แต่ว่ามันดีมากๆเลยอะ คือฉันมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยเขาน่าจะพาไปแวะตรงเขาเรียกว่าอ่าวอะไรนะ อ่าวอะไรล่ะที่สวยๆอะไม่ใช่มาหยานะ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่างแหละจ้ะ แต่สวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นให้ไว้นะจ๊ะ ว่าเรียกว่าอะไร อยากจะบอกว่าทริปนี้ที่ประทับใจที่สุดเลยนะคะ ก็คือตรงปิเลลากูนเลยค่ะ คือสวยมากๆ แบบถึงแดดจะเริ่มมานะ แต่แบบมันเขาเรียกว่ามันสวยจริงๆ สดชื่นจริงๆ น้ำใสมาก กระโดดน้ำกันแบบตูมตุ้มตูมเลย ถ่ายรูปกันแบบว่า โอ้โห ไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ สวยจริงๆ แล้วก็แบบมันเหมือนแบบอยู่ในความประทับใจเลยอะ ถึงแม้ว่าฉันจะนั่งตากแดดก็ตามนะ แต่ว่าจะบอกว่าตอนเนี้ยเรือแล้วก็สปีดโบ๊ทจากแถบทางภูเก็ตอ่ะ เขาก็ล่องมาที่จะแบบมาเที่ยวตรงบริเวณตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าเราออกแต่เช้าเลยนะ ตอนนี้เราจะต้องไปที่จุดอื่นต่อแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มมากันแล้วเราก็ต้องไปจ้ะ อยู่กับพีพีนะคะ ไปละทุกคนชู2นิ้วไปเลย หลังจากที่ฉันโก่งก้นให้ทุกคนได้ดูความดิบนะจ๊ะ ดำน้ำยังไงให้ ก้นลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ก็ฉันดำน้ำแบบตื้นไง ดำน้ำลึกฉันดำไม่เป็นหรอก ฉันต้องไปเรียนก่อน แต่จะบอกว่า ฟินมาก ฟินสุดๆ แม่เอ้ย ปลานะ ว่ายเฉี่ยวไปก็เฉี่ยวมา ฟินมากๆเลย น้องน่ารักที่สุด จ้า ตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมืองของจังหวัดสุราษฎร์นะจ๊ะ แวะกินหมูกระทะกันจ้ะ หิวที่สุด ตอนนี้เราก็ ข้ามฟากไป เกาะสมุย จ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เรานอนที่ตัวเมืองก่อนนะจ๊ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ คือ หิวมากแหละ สั่งอาหารทานที่เกาะสมุยแต่ห่วงถ่ายรูปมากกว่า ก็เลยเอาภาพบรรยากาศยามพลบค่ำมา นี่ก็เป็นโคโค่แทนจ้ะ นะจ๊ะ ยามค่ำคืนมีหมาเดินมาข้างๆฉันด้วยนะจ๊ะ ก็ชิลๆไปจ้ะ โชว์ไฟเป็นไงนะตะการตามากเลยจ้ะ ตื่นเต้นที่สุด สุดๆไปเลย เราก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับบ้านเมืองของเราแล้วจ้า รับชมคลิปกันอย่างเบิกบานสำราญใจแล้วฝากสนับสนุนไว้ด้วย เซรั่มบำรุงผิวหน้า The DK สครับบำรุงผิวกาย 2 สูตร สูตรขมิ้นและสูตรกาแฟ เข้าไปตำกันได้เลยที่ LINE @dk_dk นะจ๊ะ